วันนี้ร้านเจ๊เพียนเบเกอรี่เปิดหน้าร้านจะขายดิบขายดีมากนับตังค์ไม่ทันเลยเนี่ย
เจ๊เจ๊อันนี้เท่าไหร่อ่ะเจ๊
20 บาทจ้ะพ่อหนุ่มเอาไหมจ๊ะ
โอเคงั้นผมเอาอันนึงนะ 20 เนาะแล้วอันนู้นอ่ะเจ๊
อันนี้ 20จ้ะ อันนี้40
นั่นอ่ะ
50
โน่นอ่ะ
50 บาท
งั้นผมเอานู่นนี่นั่นโน่นด้วย
เอาอันนี้ใช่ไหมจ๊ะอันนี้ใช่ไหมจ๊ะอันนี้แล้วว่า
เจ๊ เจ๊แต่เจ๊ช้าผมเอาอันเดียวพอเจ๊ทอนตามมาเดียวอันเดียวพอ 20 อ่ะ
อันเดียวเหรออ๋องั้น 20 บาท ให้เจมแล้วนะกี่บาทนะ
ให้มาแล้วแบงค์พันแบงค์พัน
แบงค์พันแบงค์พัน20 บาทนะเจ๊ต้องทอน980เนาะ
เดี๋ยวเร็วเจ๊เร็วเร็ว
อ่ะ อันนี้ตายละ
โอเคเจ๊เอ้ยอันนี้ของผมดิเจ๊
อ๋อ โอเคโอเค เมื่อกี้ให้มายังนะ เมื่อกี้เจทอนเมื่อกี้ได้แบงค์พันมายัง เฮ้ยทำไงดีเนี่ยเสียตังไปตังก็ไม่ได้มา
ยังไงคะเนี่ยเจ๊เพียน
ว่าคุณตำรวจก็เมื่อกี้นะสิมีลูกค้ามาสั่งของงงไปหมดแล้วก็เร่งให้ทอนตังสรุปนะตังจากลูกค้ายังไม่ได้ ป้าเสียเงินออกไปด้วยเนี่ยขาดทุนเลย
อย่างนี้เลยนะคะวันนี้ตำรวจสอบสวนกลาง CIB ค่ะเราขอเตือนเลยค่ะว่าสมัยนี้มีมิจฉาชีพที่ทำทีมาซื้อของค่ะป้าเพียรสุดท้ายไม่ได้ให้เงินเราทำเป็นเร่งรัดที่จะเอานู่นเอานี่แล้วก็ให้เราทอนเงินไปค่ะได้ของเราไปแล้วเราก็ต้องขาดทุนอีกค่ะดังนั้นนะคะเวลาทอนเงินนะคะก็ให้มีสติก่อนเช็คก่อนนะคะว่าเราได้รับเงินมาจริงหรือเปล่าค่ะจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะป้าเพียร
โอเคทีหลังป้าจะมีสติแล้วว่าต้องได้เงินมาก่อนเลยแล้วค่อยให้ของ
ค่ะ ไปแจ้งความไปแจ้งความไป
กู้เงิน ได้จ้ะไปไปไป